ไอ้พ่อลงไปเล่นน้ำติ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ฮือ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 ได้หน่อยคึกแท้ฮือสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel ค่ะอ่ะนอนลงว่ะนอนลงว่ะอยากเห็นพี่อรไทยเล่นน้ำก็เลยอยากเล่นน้ำพี่อรไทยติพูดอ่ะหุยหุยหุยเอ๋นอนนอนนอนคือบ่นอนว่ะอ้าวเจอลูกเตะเป็นไงล่ะเออเฮ้ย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 เออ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 คือคักคือคักเออเออเออ
ไปเลยกาแฟ
เบิ่งเบิ่งแม่เพิ่นว่ะเห็นลูกเล่นแห้งนอนลงนอนลงอืออืออือเห็นพี่อรไทยมาอาบน้ำแล้วจะวิ่งไปหาพี่จอบร้อยจอบร้อยเนาะเด็กหน่อยเด็กหน่อยจอบร้อยสิไปหาพี่
เมะลงเมะลงอ่ะ
นอนลงเร็วนอนลงเร็วเฮ้ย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 โอ้
อ๋อ
เฮ้ย
ใครไปใครกันมาสาดกันเลยหนาว
สิไปใส่สิไปใส่
ไปไป
ไอ้พ่อลงไปเล่นน้ำติมีขาหลังอีกเนี่ยมีการใส่ขาหลังอีกขึ้นไปไสนั่นหืมเออเปียกเปียกเปียกเยอะเยอะแม่เรียกอะไม่สนเล่นอย่างเดียวมวนเขาเลยเออคือบ่นอนว่ะ
เอาบ่
นอนลงแหมนอนลงมันจังสิมวนแหม
เป่าน้ำเป่าน้ำเป็นบ่
เร็ว นอนลงตีเล่นน้ำตามตามเลยน่ะ
เอากาแฟมาอาบน้ำน้ำเลยมาเป่าน้ำเป่าน้ำตักเป่าหน่อย
อืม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 อ้าวเชียวเฮ้ยไปใส่สิไปใส่
เป่าน้ำเป็นบ่ ไป
ไปใส่เนาะเออเออ <laughs> ย่านพี่กาแฟลงอ่างน้ำ <laughs> ขึ้นมาไล่พี่กาแฟ
เอาเอาเอาให้เป่าน้ำ
เออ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 พี่พี่ลงซะเนาะเออเออเอาเอาพี่พี่ลงอ่างซะเนาะลักกี้ลงอ่างซะเนาะนั่นเอื้อเอื้อเอื้อเจ้าของก็มาแล้ว <laughs> แตกซะ พูดอะ <laughs> ตาขึ้นเขา การกุกขาขึ้นอีก อืมเออลักกี้มาอีกแล้ว เออ
เอาลักกี้ไปอาบน้ำเลย
เออลักกี้ ลักกี้ลักกี้ <laughs> เออเขาห่วงอ่างเลยนั่นหูบ่ เออ อ่างหนูใครอย่าแตะ เออ อืม เอาละทั้งแม่ทั้งพี่เป่าแต่เอิ่นแล้ว เสียงเป่าแต่เรียกลูกแล้ว สิไปกับห่วงอ่างอยู่ ย่านหมู่พี่ๆลงบ่กล้าไปเออไอ้หยอ
เอาน้ำใส่เลย
อืม
เอาน้ำใส่พี่ลักกี้มั้ง
อืม
เอาน้ำใส่พี่ลักกี้มั้ง
หยังล่ะ เด็กหวงอ่าง เด็กน้อยหวงอ่าง อืม เฮ้ยเฮ้ย นอนแหม่นอนลงแหม่
นี่ล่ะโอ้ยเก็บขยะ
มันจังเย็นได้เร็ว เสร็จเสร็จ เขาลงแท้ น่ะเขามาจอบลงแล้วนี่เขาสิถาลงอ่างแล้วนี่เออ เออ <laughs> เฮ็ดอะ เด็กขี้หวง โอ้ <laughs> อุ้ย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  อุ้ยขึ้นมาหยังล่ะ ขึ้นมาหยังล่ะ ขึ้นมาหยังล่ะ รัดไว้โซดารัดไว้ แพนด้ารัดไว้เลย หนุนตั้งปุ่นก็ลอย <laughs> ลักกี้ อืมอืมอืม เอาละเด้อบันนี่เด้อ ไอ้ยะไอ้เจ้า เฮียเฮียเฮีย เฮีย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 เฮ้ไอ้ยะ ไปใส่ หนูจะไปไหนเฮ้เฮ้เฮ้ ไปไหนเนาะบัดนี้เนาะโอ้เศร้าเล่นละบ่ฮะโอ้ไปหาพี่กาแฟแล้วเฮ้ยลักกี้บอกเศร้าเล่นแล้วมันบ่สิลงเออลักกี้มาแล้วลักกี้มาลงน้ำแล้วลักกี้มาลงอ่างแล้วลักกี้มาลงอ่างแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> กลัวพี่ลักกี้ลงอ่างวิ่งตามเข้ามาเลยเด็กหน่อยอย่างหวงอ่างแต่ว่าหวงของอืมเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออนอนลงมันจังสิเปียกนะแม่โอ้โอ้อืมนอนนอนนอนลงนอนลงหืมหืมหืมเด็กน้อยหวงอ่างอ่างสปาของหนูนะจ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นจังใดก็ได้ตัวอ่างหนูแม่เออแม่เพิ่นเรียก <laughs> บ่งึดไม่ได้สนเลยเรียกลงไปบ่งึดจักเม็ดว่าซั่นกี้กี้กี้มาลงน้ำเด้อกี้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 มาลงอ่างเลยกี้ใบเข่าขึ้นแล้วเร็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 วกี้มาลงเลยกี้กี้กี้มาลงอ่างเร็วเร็วใบเข่าขึ้นแล้วเร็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 วเออมาเลยมาเลยใบเข่าขึ้นไปแล้วเออไปละปุ่นอะไรกี้ลงเลยกี้กี้มาลงเลยกี้มาลงเลยเออเออเออพี่กี้สิมาลงอ่างละเด้อมาแล้ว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 ตามโอ้เบรกอยู่พ่อน่ะหูจักโบนน้ำอีกโอ้ยลูกข่อย <laughs> แลจังได๋แล่นไตคักแต่หลับลงเร็วนอนลงนอนลงหืมจังสิมันเคยเปียกโตติเนาะอ่าแนมบ่นอนจักเทื่อนอนนอนนอนคนเก่งเร็ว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 เอาหมูลงหมูลงเร็วหมูลงในน้ำพี่แม่เร็วบนสูงโย่แน่อย่าเล่นถังสิแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็นบ่เย็นดีบ่เย็นสบายจังเลยบนสูงเย็นสบายจังเลยไปใส่เออเออโอ้ยมันบ่มีหน่วยดอกบักม่วงหามันบ่ทันได้เป็นหน่วยม่วงยังไม่ได้เป็นลูกเลยไปไหนจ๊ะ <coughs> ไปใส่ไปใส่อีมาเลาะพี่อรไต้ที่เนาะพี่อรไต้เข้าบ้านแล้วพี่อรไต้เขาอาบน้ำแล้วเขาเข้าบ้านแล้วว้ายสิจอบร้อยไปหาเขาว้ายตีตูจะบาดกันนะนี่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 ตีตูจะมานี่นี่นี่ไปเลยพุ่นไปเล่นอยู่พุ่นลงลงดีๆลงดีๆอยู่ดากลงกันนะ <laughs> อ่ะนอนลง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 อีเฉียวอือหือนอนลงนอนลงคนเก่งอืมเราเล่นแล้วงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายจ้า